แล้วปัญหาหนึ่งของเกษตรกรเลยคือพื้นที่เขาไฟไม่เพียงพอ ซึ่งปั๊มที่เราเลือกอ่ะมันคือปั๊ม torque มันตอบโจทย์ในจุดนี้เยอะมาก
ลูกค้าพอพูดรับประกันไปเนี่ย มาเลย ถ้าไม่รับประกันเขาจะไม่เอา
ระหว่างใช้งานไปไฟเขาเกิน มันทำให้ปั๊มเจ๊ง เขาก็รับประกัน ซึ่งรับประกันเคลมปุ๊บได้เลย ไม่ต้องยุ่งยาก มันก็ได้ใจเรานะ
พอ
สวัสดีค่ะ ช่างออมค่ะ จากอนุชาบาดาลค่ะ
ช่างตั้มครับจากอนุชาบาดาลครับ
เป็นธุรกิจของบ้านแฟนค่ะ พี่เขาจะเริ่มทำมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ค่ะ แต่ว่าเริ่มจดทะเบียนบริษัทได้ สิบ ปีแล้วค่ะ การสำรวจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันต้องใช้ความแม่นยำระดับหนึ่ง ถ้าเราพลาดขั้นตอนนี้คือเราก็จะพลาดหมดทุกอย่าง เราต้องสำรวจรอบข้างก่อนค่ะ ว่าพื้นที่เนี่ยมันมีบ่อบาดาลรอบข้างไหม ความเป็นไปได้ของพื้นที่ค่ะ มันจะมีพื้นที่แบบเป็นภูเขาเป็นลุ่มน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ วิธีที่เราเลือกใช้บ่อยสุดอะค่ะ เป็นการ dowsing ค่ะ ใช้เหล็กทองเหลืองสองเส้นในการหาน้ำ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิธีการสำรวจธรณีวิทยาค่ะ จัดหาทีมงานมาสำรวจค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้
มีเทคนิคพิเศษไหมครับในการเลือกตำแหน่งเจาะบาดาล
เจ้าที่ค่ะ
หมายถึงแบบว่า
เจาะไม่เก่งเน้นบนหนักค่ะ
เน้นบนนะ
<laughs> เขตปากช่องเรานะคะ พี่ๆเกษตรกรค่อนข้างเยอะ แล้วปัญหาหนึ่งของเกษตรกรเลยคือพื้นที่เขาไฟไม่เพียงพอ ซึ่งปั๊มที่เราเลือกอ่ะมันคือปั๊ม torque มันตอบโจทย์ในจุดนี้เยอะมาก เราก็เลยต้องเลือก torque เป็นอันดับแรก ที่เราจะเชียร์ให้ลูกค้าซื้อนะคะ ว่าถ้าลูกค้าเขามีปั๊มอื่นข้างในใจก็ให้เขาเลือกตามนั้น แต่ถ้าให้เราแนะนำเราเลือกปั๊ม torque ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะรุ่นอื่นไฟจะตกเรื่องไฟหนักเลย
จุดอ่อนของเขามันมีแค่เรื่องไฟค่ะ เรื่องใบพัดส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีปัญหา ยกเว้นแต่น้ำเรามันแห้งจริงๆอะค่ะ
ออกเราชัวร์
torque อะทนอยู่แล้วเพราะ
กินไฟน้อย
ข้อดีที่สุดของ torque ทั้งสองคน คืออะไรครับ
ส่วนตัวรับประกัน
รับประกัน ลูกค้าพอพูดรับประกันไปเนี่ย มาเลย ถ้าไม่รับประกันเขาจะไม่เอา
คือมันเคยเจอปัญหาปั๊มแบรนด์อื่นเนาะ
ครับผม
เขาไม่ได้มีรับประกันแล้วราคาเขาค่อนข้างสูงเอาออกไปจากร้านเนี่ยได้แค่หนึ่งวันปั๊มเสียซึ่งมันเกิดจากอะไรไม่รู้แหละจะเกิดจากตัวลูกค้าทำเองหรือตัวปั๊มเองอันนี้เราเราไม่สามารถทราบได้มันเกิดปัญหาปุ๊บ มันไม่มีการรับประกันเกิดขึ้น จริงๆปั๊มตัวละสามสี่หมื่นมันต้องมีการรับประกันหรือดูแลเราสักนิดนึงแต่พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นปั๊บปั๊มตัวใหม่ที่เราไปลงให้ลูกค้าเราเลือกเป็น
ได้
torque ทันทีตัวแรกทำไมเราถึงไม่เอา torque ไปลงเพราะลูกค้าเขา request มาแต่พอเอา torque ไปปุ๊บ ระหว่างใช้งานไปไฟเขาเกินแล้ว มันทำให้ปั๊มเจ๊ง เขาก็รับประกันซึ่งรับประกันเคลมปุ๊บได้เลยไม่ต้องยุ่งยากมันก็ได้ใจเรานะ
รู้หรือเปล่าครับว่า torque เนี่ย เพิ่มเป็นคูณสองแล้วนะครับในการรับประกัน
จริงป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่รู้เลยนะคะเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อลูกค้าแล้วก็เป็นผลดีต่อช่างด้วย ลูกค้าเขาก็คิดอยู่แล้วว่า ภายในปีหนึ่งเนี่ยมันยากมากเลยที่ปั๊มมันจะพังแต่ถ้าเขาเพิ่มเป็นสองปีเนี่ยเขาก็จะเลือกเราเข้าไปเจาะเพราะเขารู้ว่าเราใช้ปั๊มที่มีรับประกันค่อนข้างนานขึ้นประมาณนี้ค่ะพี่ พี่ๆช่างเจาะทุกคนนะคะคงจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแหละ
ได้ยินชื่อแล้ว
อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากแต่ก็ยังอยากจะแนะนำให้พี่ๆช่างเจาะทุกคนนะคะหันมาใช้ปั๊ม torque เยอะๆยี่ห้อเนี้ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเวลาที่เราไปนำเสนองานลูกค้าฝากร้านด้วยนะคะอนุชาบาดาลค่ะเจาะไม่เก่งเน้นบนหนักรับประกันทุกงานค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สอง สอง สาม เจ็ด หนึ่งติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ